สวัสดีค่ะคุณจอม วันนี้พี่มาแนะนำวิธี ทำให้หน้าไทม์ไลน์ของเรามีปุ่มติดตามนะคะ พี่ตาลองเปิดไปที่หน้าไทม์ไลน์ของคุณจอมดูนะคะเนี่ยหน้าไทม์ไลน์ของคุณจอมเห็นไหมคะ หน้าของคุณจอมมีปุ่มเพิ่มเพื่อนก็จริงแต่ไม่มีปุ่มติดตามนะคะแล้วพอเรากดเพิ่มเพื่อนแล้ว มันก็ไม่ได้ค่ะเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะเขาไม่ให้เพิ่มนะคะแต่ถึงไม่เพิ่มเป็นเพื่อน ถ้ามันเป็นไทม์ไลน์ของบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เราอยากสื่อสารกับประชาชนนะคะ คุณจอมก็น่าจะมีปุ่มติดตามใช่ไหมคะพี่ตาลองเปิดหน้าคุณอ้อขอโทษนะคะ พี่ตาขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่ตานะคะ เพราะพี่ตาคงจะโตกว่าคุณ คงจะอายุมากกว่าคุณจอม เราลองไปหน้าของคุณประวิตรดูนะคะ เห็นไหมคะ หน้าของคุณประวิตรมีปุ่มติดตามเนี่ยพี่ตากำลังติดตามอยู่ค่ะ แต่หน้าของคุณจอมไม่มีนะคะ แล้วพอกดเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มไม่ได้นะคะพี่ตาจะแนะนำวิธีนะคะพี่ตามาที่หน้าของตัวเองเนี่ยนะอันนี้เป็นหน้าไทม์ไลน์ของพี่เองนะคะ พอคุณจอมเข้ามาในหน้าไทม์ไลน์ของตัวเอง คุณจอมไปที่ตรงนี้ค่ะ ด้านบนแถบบนเห็นไหมคะ ตรงปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปแล้วก็คุณจอมก็ลงมาที่ตรงนี้ค่ะ การตั้งค่าตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็รอนิดนึงนะคะ รอนิดนึงค่ะ พอมาถึงค่า หน้านี้นะคะ การตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ทั่วไปคุณจอมก็ลงมาที่แถบทางซ้ายมือค่ะ ลงมาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มผู้ติดตามค่ะ คุณจอมคลิกเข้าค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะพอคลิกเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้ตั้งค่าตรงนี้นะคะ ตั้งค่าตรงนี้มาตรงนี้ค่ะ คนที่สามารถติดตามฉันได้เนี่ยค่ะ คุณจอมมาคลิกตรงนี้ ของพี่น่ะ ของพี่ตาตั้งไว้ทุกคนแล้วนะคะ แต่ของคุณจอมคุณจอมคงคลิกปุ่มนี้แน่นอนนะคะ เนี่ยคุณจอมคงคลิกปุ่มนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจอมแก้มาที่ปุ่มนี้นะคะ คนทั่วๆไปประชาชนทุกคนเขาก็จะสามารถติดตามหน้าไทม์ไลน์ของคุณจอมได้นะคะ ลองทำดูนะคะ ประชาชนทั่วไปก็จะได้ติดตามข่าวสารของคุณจอมได้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีปัญหาอะไรก็ลอง inbox มาถามพี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันไหนที่พี่รู้พี่จะตอบให้นะคะ หวังว่า <laughs> คงพอจะเข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ